ทางด้านวิโซดากอนอีกแล้วครับ แล้วเอาทางด้านคิกซี่ได้หรือเปล่ามีหน้าเข้าไป และเพนเข้าไปล้วงรับตับแต่ใส่ตูเลนได้มาหนึ่งตัวแล้วบางเลือดทางด้านบิโซดากอนลีเรียบร้อยแล้วไฮเตะเข้ามาครับตอนหลังแล้วทางด้านมูลาดเจอเพนครับแม่ตวัดตวัดอยู่นั่นครับทางด้านครับมูลาดเพนใส่ skill เข้าไปเรียกว่าหายเหมือนกันครับมูลาดแล้วคิกซี่กำลังจะโดนลิกเตอร์ล้วงรับตับแต่แล้วไฮเตะเข้ามามันลิซ้อนได้เก็บไว้เหมือนกันครับคิกซี่ มีไม่น่าคอยเรียกว่ารับตีนให้อยู่ แล้วตูเลนเจอครับกำลังจะเอาอยู่กับทางด้านครับลิกเตอร์ครับโดนทางด้านเพนแอ็กโนเลเข้าไปหายไปเลยครับตูเลนและลิกเตอร์ก็น่าจะ เรียบร้อยด้วยครับลึกเกินครับโอ้โหสิบสามต่อสิบสี่การเงินเท่ากันเด๊ะๆครับแล้วมูลาไปไดมันชนอลซอแรสครับโอ้โหเก็บคิกซี่ไปได้เหมือนกันครับแน่ยังไม่ทันตั้งตัวครับเออลิก เตอร์กดเลนทะเลอยู่แล้วมีหน้าเข้าไปลูกรับตับแตกด้านหน้าให้แทงให้สุดชีวิตแล้วตรงนั้นเก็บมูลาไปได้ครับเพนและแอนโดเลฟทิมเข้าไปในป้อมเก็บไปสองและเก็บไปสามครับไวเลตตูเลนเหลือลิเตอร์ตูเลนยังไงครับแล้วเก็บเพนเพนจะตายไหมเรียบร้อยตายไปได้แล้วไวเลตกดเอเลไซโคกลับมาใหม่เก็บไฮยาเตะไปได้เหลือสามต่อสองครับตอนนี้ เอาแล้วลิกเตอร์ครับเข้าไปงัดใส่ครับแก๊กดูทันทีและลิกเตอร์โดนไฮยาเตะครับแม่ชาลูเคนคุณไอบิดครับเรียกว่าอิ่มครับอิ่มหนำสำราญครับโอ้โหโอ้แล้วอีโอโดนอีกครับไฮยาเตะครับโอ้แล้วยังแม่นครับโอแก๊กครับดึงใส่ทางด้านตูเลนตีโน่ครับโอเก็บไปสามเฉยจะเอาเขาได้เหรอ ว้าวเอาแล้วแก๊กดึงโดนทางด้านตูเลนตูเลนยังหนีออกไปได้ทันเดอร์เบิร์ดใส่แก๊กครับแม่แล้วแก๊กก็หายไปก่อนแล้วไฮเตะคู่ได้บิดครับจังหวะเชฟครับอ๋อ คนเดียวครับ ยังคงยิงอยู่ครับโมเลนติโน่ครับโอ้เรียกว่ายิงทั้งวันครับโมเลนจะเกือบได้ไฮยาเตะอยู่แล้วมูลามาเอาเกือบได้โมเลนเอ้ยเกือบได้ไฮยาเตะครับแต่ได้มาจ้าไปแทนครับโอ้โหแล้วโมเลนครับยิงเย่งเย่งเย่งโอ้โหเย่งยิงจนสีน้ำเงินนะไฟกระเจิงครับโอ้โห แล้วมีซีเนเทียมาแล้วครับเอาแล้วครับมาแล้วโมเลนกับโอ้ยยิงครับแป๊บเดียวครับซีเนเทียอยู่ดีระเหิด โอ้แรงจัดแล้วฟอเรนติโน่ลำกับมูลาดยังไงมูลาดไดบันชันเซลสแรช รอเลือดเกิดหรือเปล่าโอ้แล้วโมเลนโดนฮุกครับโอ้แล้วโดนแก๊กดูต่อครับเรียบร้อยครับโอ้อย่างแม่นครับแก๊กอเลกเตอร์ครับมาทำอะไรครับ โอ้แล้วซีเนเทียแกกดเพิ่มเลือดมาใหม่ด้วยโอ้แล้วไฮเตะคุณไอบิดเต็มเต็มคำเลนดอร์กำลังจะเกิด ยังไง ตรงนี้โดนฟอร์เรนลัมเลนดอร์โอ้โหเอ็ดไปครับเรียบร้อยครับ ชัยชนะของฝั่งสีน้ำเงินครับชีวิตบอม โบกินเน่และคิวเลนมาแล้วทางด้านไฮยาตูก็มาเหมือนกันครับแล้วตรงนี้จะล้วงรับตับแต่ใส่ทางด้านครับได้สองได้สามเหมือนกันครับทางด้านคิวเลนแล้วตรงนี้จะได้สามไหมครับทางด้านวันเดอร์วูแมนว่าไงและแอนตีไปครับเพิ่มก่อให้ตัวเองแล้วมีไฮยาเตะครับเพิ่มหนุนด้วยทูดาเมจทูดาเมจแล้วด้วยคิวเลนเกือบตายเหมือนกันครับโอ้ไฮ เตะคุณไดบิดโดน cancel ครับและฮาน่าคาเฟนี่ยังไม่ตายด้วยครับคิวเลนตายไปแล้วครับโอ้โหแล้วไฮเตะครับลงแตกครับฝั่งสีแดงครับมีแพนด้ามามาริตอนครับโอ้โห แม่เก็บคิวเลนไปได้แล้วเดอะแฟตมารวบโดนไหมโอ้โหไม่โดนครับแล้วตอนรวบเสร็จโดนทางด้าน ulti ของวันเดอร์วูแมนอีก ครับแต่ก็มา ในจังหวะสำคัญตลอดแล้วตรงนี้ครับแม่เหลือทางด้านครับโอ้โหไฮเตะคุณได้บีบไปโดนแล้วยังไงแพนด้าเข้ามาเก็บทางด้านลัมโบกินี่มาได้ครับมาในจอดสอนสำคัญครับโอ้โห แล้วไฮเตะครับโดนแพนด้าเก็บไปครับโอ้เรียกว่ามากันสองคนครับตั้งอยู่ครับ แล้วเออร์สปิเตอร์ใส่ทางด้านครับคาเฟนี่แล้วเดอะแฟตเข้ามารวบใส่โอ้จังหวะเรียกว่าช็อตปาฏิหาริย์ครับช็อตไม่ทันตั้งตัวครับโอ้คาเฟนี่ครับเพลินไปหน่อยครับเรียบร้อยโดน เอาเอาแทนแล้วครับเอาแก๊กแทนครับแล้วแก๊กครับจะโดนก่อนหรือเปล่าครับและเรียบร้อยครับทุกคนครับฝั่งสีแดงจ่าย damage ไปให้แก๊กครับแล้วเอาวีล่าต่อทันทีแล้วตอนนี้ creep เข้าครับตรงกลางหลัดครับ จริงไปมังกรโอ้โหแม่ลิกเตอร์แย่งไปได้ครับ น่าจะมี damage บวกของเอลสูด้วยนะแย่งมังกรวิโซดากอนไปได้แล้วเก็บแพนด้าไปได้ด้วยครับโอ้ ใส่แวนแต่เลือดไม่ลดเลยขาลงจะรอดหรือเปล่าซาต้ายังรอดอยู่มีแพนด้าเข้ามารับ wave แล้วเรียบร้อยเก็บไปสองทางด้านครับ คาเฟนี่เยอะจัดๆแล้วตูก้าเข้าไหมครับตูก้าสรุปเข้าเก็บคาเฟนี่ไปได้ครับยังไม่ ulti ด้วยแล้วตอนนี้ ulti ใส่ซาต้าแล้วเรียบร้อยแล้วลิกเตอร์ก็ตายไปด้วยแล้วซาต้าแกเป็นเก็บแพนด้าครีเดียวและโอ้โห อีกนิดครับ triple kill หรือเปล่าของซาต้า ว้าว โอ้โห นั่นแหละฮะ triple kill จริงๆครับว่า สู้ได้ สีแดงน่าจะสู้สบายแล้วอีกนิดตายไปก่อนแล้วครับแล้วตีเนียลจะรอดหรือเปล่าไอซิสเปเตอร์หนีแล้วกีโอโดนทางด้านลิกเตอร์ครับตวัดไปติด stun หนักครับเรียกจะตาย ตามหรือเปล่าแล้วเรียบร้อยครับแพนด้าครับเอาต่อเนื่องครับใส่ทางด้านคาเฟนี่ต่อแล้วคาเฟนี่กดดูเลือดปูดทีเดียวครับแม่เลือดกลับมาเกือบเต็มหลอดแล้วตอนนี้เหลืออีกนิดกับซาน่าซีเนียลอีกนิดโดนตายไปด้วยแล้วซีเนียลจะ ตายตายหรือเปล่าครับคาเฟนี่ครับแกยิงทั้งวานยิงทั้งวานแล้วมีหน้าลิโป้มาเก็บศพสวยอยู่ครับมาริตอนได้แล้วมีหน้าลิเตอร์มาเจ้าลิโป้แต่น่าจะตายเองหรือเปล่าลิโป้เออทางด้านลิเตอร์ครับโอ้โหเรียบร้อยเรียบ double kill ครับ เอาขายทำไมอ่ะ พอเล่น RoV ไอ้นี่เหรออุ้ยแล้วโอ้โหลิโป้ ลิโป้ครับหนึ่งต่อหนึ่งต่อร้อยก็บอกให้มา โอ้โหลิโป้ครับผู้รอดชีวิตคนสุดท้ายครับโอ้โห เกมนี้นี่มันอะไรกันครับนี่ยังไม่ครบครับ สับไปไม่ได้ stun ครับโอ้แต่ทางด้านเอลสูยิงใส่ทางด้านเอ่อแวนครับแรงอยู่แล้วลิกเตอร์ไปเปิดใส่ทางด้านอีกนิดครับแต่อีกนิดกดขังแข็งทันไม่ทันแล้วเรียบร้อยเจอซาต้าบินใส่และเตะไปด้วยตีเนียลและแวนด้าเข้าไปลงรับตับแต่แต่ด้านหลังก็ไม่รอดเหมือนกันตายไปเหมือนกันครับแล้วลิโป้กำลังเข้าสู้อยู่ชีวิตครับหนึ่งต่อร้อยครับลิโป้โอ้และหนีสุดชีวิตแล้วเหลือแล้วแวนครับตอนนี้ นะผมว่านะพูดแล้วตรงนี้ครับนาคอสเก็บทางด้านลาวินไปได้ครับโอ้เรียบร้อยแล้วดาปาดอกไม่โดนครับโอ้โหแล้วแต่ทางด้านเอลสูโดนตูเลนเก็บไปได้เหมือนกันโอ้แต่ทางด้านเฮ้ยฟอร์เรนคุณหิวโอ้เคดี้ว่ะอึดมากเลยอ่ะคุณหิวโอ้ยลำครับลำเก็บดอกโอ้โหเก็บแน่แต่ตีวงกว้างไปหน่อยครับ ครับสิงเข้าไปได้เยอะจัดๆครับแล้วด้านครับแก๊กครับแน่ตรงนั้นมีตั้งหลายตัวครับไปดึงคีป่าครับแก๊กโอ้โหแล้วตาต้าบินแล้วตรงนี้ตูเลนเหลือคนเดียวแล้วแก๊กยังอยู่แก๊กโดนเรียบร้อยได้ไปสามมาฝั่งสีน้ำเงินนะแล้ว ทางด้านลิกเตอร์โดนเยอะจะจัดลาวิวยิงยับตับแตกแล้วตาต้าบินใส่ตุ๊บตับครับตายไปครับลาวิวแล้วเก็บห้า stack บินลงมาว่ายังไงต่อแก๊กดึงไม่โดนโอ้ แล้วแก๊กเห็นนะเบนได้ดึงไอ้ยังไงฟิกเกอร์ดูดไม่มีโอ้โหแล้วดับเบิลดับเบิลไปโดนยังไงลาวิวหิวตอนเล่นเขาบอกเฮ้ยเอาครับทีเถอะโอ้ตาต้ามีใจยังไม่ทันได้ขึ้นครับลาวิวตายไปก่อนแล้วแล้วแก๊กดูดตอนที่เพื่อนๆตายไปหมดแล้วตรงนี้ลิกเตอร์ ไปเปิดให้ก่อนครับเปิดมาอันเตอร์และรีทาลิเอตและลิงเข้าเข้าไปตามเก็บทางด้านมาหลอดไปได้เฮเตคุณได้บิดอะไรครับนั่นไม่มีใครอยู่ตรงนั้นแล้วฟอร์เรนว่าไง เอ๊ะแล้วทางด้านทอนโดนเก็บไปแล้วครับโอ้โหแล้วลอริออนก็ไปเปิดใส่แต่โดนทางด้านคาเฟนี่ยิงยับตับแตกตรงนั้นอยู่แล้วทางด้านลิกเตอร์ก็เป็นการช่วยทางด้านลอริออนปาลินแล้วเก็บทางด้าน ลอเฟนี่ไปได้ด้วยเช่นกัน ทอนครับ เจอเอลสูครับเอลสูเห็นแล้วครับมีมาหลอดเข้ามาปาดให้ตอนยิงเอลสูแรงจัดๆเหมือนกันครับแต่เอลสูก็เรียบร้อยตายไปเหมือนกันเจอไฮเตะคุณไอบิดเข้าไปตอนยังตะตันได้อยู่แล้วตรงนี้มาหลอกช็อคสวยแล้วจะเก็บเอ่อทางด้านสูและลอริออนปาเลต เอเอลสูผมว่าคุณไป no scope ดีกว่านะฮะไม่ต้องใช้แล้ว scope สกิลเล่งอะไรครับ เล่งอะไร ฮะเอลสูแกเล่งอะไรครับโอ้โหแล้ว คาเฟนี่แม่งวิ่งมาตรงๆครับ วิ่งมาตรงๆครับ โอ้ยิงเฉียงออกครับอะไร